สวัสดีครับ ผมลีสลามโพนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับจากโปรแกรม Slime Post นะครับ ซึ่งก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ทางร้านค้าเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งใบเสร็จได้ตามต้องการนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทาง Slime Post เนี่ยได้ไปติดตั้ง ให้กับหลายๆร้านนะครับ หลายร้านเนี่ยก็จะมีความต้องการข้อมูลที่จะโชว์บนใบเสร็จเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ เอาง่ายๆครับคำขอบคุณนะครับ บางร้านก็ขอบคุณที่มาอุดหนุน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ Terima kasih เงี้ยครับซึ่งความต้องการเนี่ยก็หลากหลายนะครับ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยทาง Slime Post เนี่ยก็เลย พัฒนาฟีเจอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะตอบสนองในการปรับแต่งใบเสร็จของลูกค้าได้ตามต้องการนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่ว่าจะเข้าไปสู่การปรับแต่งนะครับ เราต้องมาดูข้อมูลที่เป็นข้อมูลของทางร้านค้าก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็อยู่ในหน้าแรกของตัวตั้งค่านะครับ ซึ่งก็จะอันดับแรกก็คือตัวโลโก้นะครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยถ้าทางร้านค้าเนี่ย ไม่มีนะครับ ก็แจ้งมาทาง Slime Post ได้นะครับเรามีบริการทำโลโก้ให้แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตระกูลข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ตั้งนะครับก็คือ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ3ตัวนี้ก็ควรจะมีนะครับ แล้วก็ ในตระกูลที่เป็นโซเชียลนะครับก็คือเว็บไซต์ Facebook Line พวกนี้นะครับ ก็ เราก็ควรจะมีไว้นะครับตัวนี้ โอเคก็แค่นี้เองนะครับในการตั้งค่าข้อมูลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าใบเสร็จนะครับ การตั้งค่าใบเสร็จเนี่ยก็เข้าได้ 2 ทางนะครับ ก็คือทางแรกนะก็คือตรงนี้นะครับ ตั้งค่าแล้วก็ ตั้งค่าระบบขายตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปึ๊บอย่างนี้นะมันก็จะมาเป็นหน้าจอตั้งค่านะครับ ซึ่งก็จะมี 3 หน้า ใบเสร็จเนี่ยอยู่หน้า 3 นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเข้าปรับแต่งอีกแบบหนึ่งก็คือเข้าจากหน้าขายตรงนี้นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับ หน้าขายที่เราขายปกตินี่แหละครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีปุ่มตั้งค่าอยู่นะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ ซึ่งก็จะขึ้นหน้าตาเหมือนเมื่อสักครู่นี้มานะครับ คือมันหน้าเดียวกันแหละครับแต่เข้าได้2ทางนะครับ โอเคนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในหน้าจอปรับแต่งใบเสร็จตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ฟากนะครับคือฟากซ้ายกับฟากขวานะครับ ไอ้ตรงซีกซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการ preview นะครับ preview นะครับ preview นะครับใบเสร็จเรานะครับ ทั้งหมดณปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ เราสามารถที่จะ กดทดสอบได้นะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับปึ๊บ เสร็จมันก็จะออกมานะครับ ตามที่รีวิวอย่างนี้นะครับโอเคต่อมา ในส่วนของการปรับแต่งนะครับจะมีใน3ส่วนนะครับ คือส่วนหัวส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้ายนะครับ โอเค เรามาดูส่วนหัวก่อนนะครับ ส่วนหัวก็จะเป็นพวกนี้นะครับโลโก้ใบเสร็จนะครับ ชื่อพวกนี้นะครับ ก็ส่วนของรายละเอียดการขายตรงนี้นะครับ หัวใบเสร็จนะครับเราแก้ได้นะครับ อย่างเช่นใบเสร็จเนี่ยเราไม่ชอบเราชอบแบบ enter หน่อยก็ reset อย่างนี้ก็ได้นะครับพิมพ์แล้วก็ enter นะครับ ในส่วนของพวกอื่นๆนะครับเราปิดเปิดได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นโลโก้นะครับโลโก้ ชื่อองค์กรนะครับที่อยู่ครับเบอร์โทรเนี่ยปิดได้หมดเลยนะครับ ไม่ให้เหลือเลยนะครับเหลือแค่ว่า reset นะครับโอเคอ่ะผมขอเปิดเป็นโลโก้กับชื่อองค์กรแล้วก็ที่อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ในส่วนของตัว detail การขายนะครับ คือตัวนี้ครับ4แถวนะครับ เราสามารถที่จะเปิดปิดได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมขอเปิดเป็นเลขที่บิลนะครับ แล้วก็วันที่แล้วก็ลูกค้านะครับ โอเคต่อมานะครับในส่วนกลางนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เกี่ยวกับแต้มนะครับ แต้ม โอเคครับผม แต้มนะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีการซื้อของจากสลามโพสจากร้านค้าเนี่ยโปรแกรมสลามโพสก็จะคำนวณแต้มให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราระบุลูกค้าแล้วก็สินค้าตัวนั้นเราเปิดให้สะสมแต้มนะครับ โอเคนะครับ ก็เราสามารถปิดได้นะครับ สมมติว่าเราไม่อยากให้รู้นะครับ เราสะสมแต้มแต่เราไม่อยากบอกนะฮะโอเคปิดไปนะครับ ของสมนาคุณนะครับ เป็นการแจ้งว่าลูกค้าเนี่ยสามารถแลกอะไรได้บ้างในขณะนี้นะครับ ก็ปิดไปก็ได้นะครับตรงนี้ โอเคครับผม ในส่วนของยอดค้างเนี่ย แสดงว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยไม่ได้ค้างนะครับ เราจะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับยอดค้างเนี่ย ผมต้อง refresh จนกว่าเจอลูกค้านะครับถ้ามีลูกค้าเนี่ยแล้วก็ลูกค้ามียอดค้างเนี่ยโปรแกรมมันก็จะแสดงให้นะครับตรงนี้ โอเคมันสุ่มไม่เจอนะครับโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ในส่วนของต่อมานะครับส่วนของตัวที่เป็น อันนี้ครับยอดค้างขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าโปรแกรมมันเจอลูกค้านะครับมันจะขึ้นมาให้นะครับยอดค้างคุณมียอดค้างรวมทั้งหมด28 บาทประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ โอเคผมจะเปิดเฉพาะแต้มนะครับ แต้มแล้วก็ยอดค้างปิดนะครับแค่นี้เองนะครับ ผมจะเปิดแค่นี้ให้ลูกค้ารู้ว่ามีกี่แต้มส่วนของนี่ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ ที่เป็นโซเชียลนะครับก็จะเป็น Facebook เว็บไซต์แล้วก็ Line นะครับ เราก็สามารถที่เปิดปิดได้ถ้าเรามองว่าตรงนี้มันเยอะไปนะครับเราก็ปิดสักตัว2ตัวก็ได้ปิดโอเคนะครับปิดเว็บไซต์นะครับ โชว์เฉพาะ Facebook กับตัว Line นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายนะครับต่อมาส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายนี่จะเป็นในส่วนของพวกตระกูลคำพูดนะครับ ก็คือเช่นกรุณาตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก็คือนะครับ1 2 3แถวก็คือ1 2 3คำลงท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวคำขอบคุณตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่า โอเค กรุณาตรวจสอบสินค้าก่อนออกจากร้านเพราะเราจะไม่รับคืนนะครับ ไม่รับคืนสินค้า อันนี้โหดมากนะครับ ไม่รับคืนสินค้า ทุกกรณีประมาณนี้ครับ ส่วน การเปิดบริการนะครับ เราจะเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ แล้วก็หยุดวันอาทิตย์ประมาณนี้ครับ ส่วนคำขอบคุณเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเราชอบคำว่า terima kasih ก็ได้นะครับ terima kasih แล้วก็อาจจะใส่คำว่า thank you นะครับ ขอบคุณก็ได้ครับขอบคุณ เป็นลักษณะของพหุวัฒนธรรมนะครับ ขอบคุณ โอเคประมาณนี้นะครับมันจะขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ ตรวจสอบนะครับไม่รับคืนเปิดบริการแล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ทีนี้สุดท้ายนะครับสุดท้ายในส่วนของ ตัวที่เป็นตัวนี้แถบบาร์โค้ดเลขที่บิลตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ในกรณีที่ว่าลูกค้านำใบเสร็จมานะครับก็สามารถที่จะสแกนบาร์โค้ดตรงนี้เนี่ย ค้นหาตัวนี้ได้เลยครับค้นหาตัวใบขายได้เลยนะครับแบบนี้แบบตรงเป๊ะไม่ต้องเสียเวลาหาจากชื่อนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราไม่จำเป็นนะครับก็ปิดไปก็ได้นะครับตรงนี้ โอเคผมก็ทีนี้สุดท้ายถ้าเราเสร็จแล้วอย่างนี้ครับสุดท้ายเราก็ลองพิมพ์ดูได้เลยนะครับตรงนี้ หลังจากเราที่ดีไซน์ไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะไปขายได้เลยนะครับสมมติเราผมขายนะครับผมขาย ครับ แล้วก็เลือกลูกค้านะครับเลือกลูกค้า แล้วก็ปริ้นใบเสร็จนะครับ ปกตินะครับ600 ออกมาก็จะเป็นใบเสร็จตามที่เรา ขายเมื่อสักครู่นี้ครับ ตามที่เราได้ดีไซน์ไว้ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการวิธีการออกแบบใบเสร็จนะครับ ซึ่งก็หวังว่า ร้านค้าจะได้ประโยชน์จากการปรับแต่งใบเสร็จนี้อย่างมากนะครับผมโอเคสำหรับวิดีโอนี้ครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็มาติดตามกันนะครับว่าในวิดีโอต่อไปเนี่ยทาง Slime Post เนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไร option อะไรที่ใหม่ๆนะครับสำหรับร้านค้านะครับให้มาใช้งานกันอีกนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผม
Wave Beats Music.